บานไปไหนเนี่ยบานไปไหน
อะไร เฮ้ย เฮ้ยผมรู้ตัว ดูมี
แม่ดอกสโน บานเช้า
ยังกลับมาได้อีก
ผู้หญิงอะไรแหมหน้าทะเลน
ก็อยากเป็นหน้าแบนกับเขาก็ทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความกากัน
เนี่ยมันไม่ไปเลย
รักไม่ลง
เขา งอเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่ มันได้เสาทอง
คงนึกว่าสวยสังหง
คงหรือไม่คงจะให้มันลงสัก สักวัน
แม่ดอกกระถินละหอม ระรวย
พอดอกพะพวยสวยตายแล้วนะคิ้วก็หน้าตาก็ดี
ก็มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเข้าแล้ว
คืนรักคนคืนนี้คน ติดลายใคร
แม้ปากเหมือนกัน
วิลิ้นชายเล่น
แม่สโน บ้านนา หน้าตาเหมือนมวยคงคิดว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อจะเดามาเย็น
ผู้หญิงหน้าทะเล
พ่อผู้ชายสองตัว
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกจะเดา บานเย็น
ผู้หญิงอะไรแหม่หน้าทะเล
ก็อยากเป็นหน้าแบนกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความกากันจนรักไม่ลง
เขา งอเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่ มันได้เสาทอง
reaction ก็ดี
หง
คงหรือไม่คงจะให้มันลงสักสักวัน
แม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นระรวย
พอดอกพะพวยสวยตายแล้วนะคิ้วก็หน้าตาก็ดี
ก็มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเข้าแล้ว
คืนรักคนคืนกลิ่นคนจะติดลายใจ
แม้ปากเหมือนกันรัก
วิแต่ลิ้นชายเล่น
แม่สโน บ้านนา หน้าตาเหมือนมวยคงคิดว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อจะบานเย็น
ผู้หญิงหน้าทะเล
ผู้ชายจอมกวน เพราะว่าเสียงเพลงเหมาะกับเพลงนี้มาก น่าน่าเสียงมาก เสียงพูดได้ เสียงเหมาะทั้งคู่เลยนะ
ขำ เห็นขำ ขำอะไร
เรื่องตอนขึ้นครับ ขึ้นมา
ขึ้นมาก็เจอเลยใช่ไหม
ใจอะไรครับ
ทรงเสียตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
เสียทรงแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเพลงนี้มันเหมือนโน้ตมันผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แม่แม่ดอกสโนสโนสโน
ครับ
บานอะไรวะ ทีแรก มันมีสันอีกตัวเนี่ยโน้ตแม่แม่ดอกสโน บานเช้า
ครับ
อ่ามันมีตรงนั้นเออ แล้วอันอื่นนะ
เรื่อง headset ครับ
headset ไม่หนักเหรอ
คือ มันชินกับการร้อง wireless ครับ แต่ headset มันยัง
อืม
เพิ่งมาได้ลองใช้ร้อง headset จริงๆก็ไว้
ใช่จริงๆแล้วเขาต้องซ้อมกันมานานพอสมควรคือต้องติดเป็นอวัยวะอย่างนึงเลยอะ
มันนะ ครับ
ถ้ามันแบบต้องมาลองกึกกักเนี้ยมันจะเป็นปัญหาอย่างที่
ครับ
และอีกปัญหาอีกอันหนึ่งคือ ปกติเธอ ปกติสองมือเนี่ยหาที่วางยากถ้าเกิดเป็นเอ่อยังไม่ได้ถูกฝึกมาอย่างดีเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
พอใช้ headset ปุ๊บไอ้มือเคยถือไม้เนี่ยเป็น หมดแล้วอันนี้ กำจัดไปได้ละมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ยังดีแต่พอเป็น headset ปุ๊บ
ทำอะไรดี
มัน เล่นกลอย่างเดียวเลยอะ
ครับ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้ฟรีครับ
ให้ฟรี
ครับ
อ่าแตงไทยอ่ะ
หนูดูแล้ว
เป็นไงบ้าง
มันเหมือนเบา มันเบาอ่ะ เหมือนเต้นแล้วมันเบาๆไงก็ไม่รู้
เต้นแล้วเบาๆ
เหมือนมันไม่สุดอ่ะ
อ๋อ ไม่สุด ทำไมถึงรู้สึกว่าไม่สุด
หนูว่าตอน acting ตอนที่หนู acting อยู่บ้านเนี่ยที่คลาส acting ค่ะ มันมันดีกว่านี้
มันหนึบมันเนียนกว่าใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม
มีกว่า
เป็นเพราะว่า ตื่นสนามป่ะ
ไม่ไม่ไม่นะ
ไม่แต่ไม่รู้ใช่ไหม ว่าเป็นเพราะอะไรคือ
ไม่รู้ยังไม่ตื่น
คือมันเหมือนกับ หลายๆคนเหมือนกับทำให้เสร็จอะ
ครับใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสร็จแล้ว มันคล้ายๆเป็นแบบนั้น แต่ ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอก คะแนนกลับได้กันเยอะเพราะว่ามันเป็นความที่ต้องใช้ความพยายามเยอะมาก
ครับ
ไม่เหมือนอาทิตย์ก่อนหน้านี้ที่มีค่อนข้างกดคะแนนเพราะว่ามันเป็นเพลงส่วนใหญ่เป็นเพลงที่เราน่าจะร้องกันได้อยู่แล้วแต่ยังทำได้ไม่ไม่ดีพอ แต่อันนี้คือถึงจะถึงจะไม่ค่อยดี พอ นักแต่ว่า รู้มาว่าตลอดสัปดาห์นี้ทำงานหนักกันขนาดไหนถึงได้คะแนนดี ให้ให้ตัวเองเท่าไหร่นะ
ซีครับ
C
ครับ
แตงไทยอ่ะ
C บวกค่ะ
C บวกอ่า C กับ C บวก เอ่อเทนครูใหญ่ให้ B บวกครูไว้ให้ C ครูแดนซ์ให้ B acting B พี่ดีให้ B รวมแล้วได้ B อืม แตงไทย
เรียนรอเขียนให้ด้วย
ครูใหญ่ให้ A นะคะ
ป้าป้า
ครูไว้ให้ B ครูแดนซ์ให้ B บวกครู acting ให้ B บวกพี่ดีให้ B บวกรวมแล้วได้ B บวก โอเค
และเพลงที่พวกเขาจะมาถ่ายทอดนั้นถือว่าเป็นตำนานเพลงของสุนทราภรณ์นะครับที่มีความสนุกสนานทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนานคำร้องโดยครูสมศักดิ์เทพานนท์เพลงชื่อไพรพิสดารครับเชิญครับ
ไอ้ยา เขินว่ะ
น้องเอ๋ยสองเรารักใครมันจมรึกใจและหัวใจสำราญ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดังวิมานสายทานเห็นอยู่
รีบพบน้องควรร้องเราเรียกคำรับนำที่ทำให้รู้
เสียงกาใจเหมือนใครมากู
นกเขาขันคู่สา
ไม่มีอะไรจะเสียไง
สา ไหนจะดีอ๋อลิงไอ้มันค่อยหัวตาเราฟางว่าบุญ
ที่โกนแค่ที่น้องว่าระเวทนาหน้าตายากคน
แม้เอาไปเปรียบเทียบเทียบตัวตุนพี่น่ะเบื่อคำพูดทั้งคนใจ
คือแบบมากอ่ะหลุยนะจ๊ะใช้หลุยนะจ๊ะ ใช้หลุยนะจ๊ะสามีซื้อให้อ่ะ เสียงหึงเหมือนดังฟ้าผ่า
โอ้ยนั่นแน่ถามมาแล้วว่าฉันใด
ในกันมันสูงใหญ่
มาให้ใกล้จะขวัญใจของพี่
เห็นตัวสาวหวานไหม
ไหนอะ
มันหลายคนจะตายเท่านี้
น้องเอ๋ยจงเชื่อช้างเสือดอกเพื่อนพี่ไม่ต้องบอรี
กลัวกลัว แล้วคืนนี้นอนไหนก็จะยุงไหลมากมายลืมนา
พี่ไปพี่ดงพี่ป่าจะหลับน้องยามามากมาไกล โอ้ยพี่เป็นชายสั้นต้องกอดกันเอาไว้
น้องนี่แน่ไว้กินแก่ไทย โอ้ย ไปให้ป่า
ค้างไว้นานมากบอกเลย
เอาลอง ลองสิ หมอก็แบกไม่ไหวแล้วนะ ตัวก็ไม่ได้เบาๆแล้วนะ พอดูเออแต่คลิปภาพนี้มันจริงๆเป็นไงสนุกมาก
เกลียดตัวเอง
ทำไมอ่ะ
นั่นหมั่นใจอ่ะ
<laughs> น่ากลัวอืม
แต่ว่าก็ทำเต็มที่มากค่ะ
อ่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็เต็มที่แล้วก็สนุกดีก็โอเค
ค่ะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็เรา entertain คนดูอยู่แล้วนี่
ใช่ค่ะ
ดูแล้วชอบไม่ชอบเหรอ
ชอบค่ะตลกดี
ชอบเหรอชอบนะอืมสนุกสนุกดีอ่ะหมอว่าไงหมอ
ค่ะ
ดีครับก็สนุกที่สุดแล้วครับ
เออดีดีก็ดูแล้วสนุกดี เออ มีเกร็ดเล็กน้อย เกี่ยวกับเพลงนี้เพลงนี้เนี่ยคือไพรพิสดาร เมื่อก่อนนี้ร้องโดยคุณเลิศประสมทรัพย์กับคุณศรีสุดารัชตะวัน ซึ่งเป็นนักร้องในวงสุนทราภรณ์นะและเพลงนี้ original จริงๆเนี่ยต้องมีเสียงสัตว์ด้วย แอะเป็นช้างเป็นอะไรเต็มโดยโดยคนคนเดียวคือคนที่ตีกลองทอมในวง คนในวงเขาก็มาร้องแอบมันเล่นดนตรีกันไปครูเอื้อศรีไวโอลินไปแล้วก็คู่นี้เขาก็ร้องกันอย่างน่ารักแล้วก็มีข้างข้างๆเนี่ยเป็นทอมอยู่ตึงปะตึงตุ้งจึงปะตึงแล้วต้องเป็นคนทำเสียง สนุกสนานมากตอนนั้นที่พี่เด็กๆดูแล้วแบบ ต้องรอเพลงนี้เพลงนี้เมื่อไหร่มานี่ต้องเฝ้าเลยแล้วหัวเราะชอบใจแบบนี้เลย ถึงได้แบบดูแล้วเออสนุกมีความสุขดี
แล้วเขาแสดงแบบนี้ป่ะคะหมายความว่าแบบผู้หญิงมัน
เขาไม่ไม่ถึงกับแสดงแบบนี้นะแต่ว่าก็ก็มีแบบ ก็มีแบบ เล่นกันคือคือพอสมควรเป็นเป็นนักร้องแต่ไม่ต้องถึงกับทำมากขนาดที่เราทำอย่างนี้ นะแต่ว่า เขาก็เล่นกันจริงๆเขาก็ตบกันจริงๆเล็กๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเนื้อมีเนื้อเนื้ออยู่ท่อนหนึ่งที่เขียนว่าที่ร้องว่า แม้เอาเปรียบเทียบเทียมตัวตุ่น พี่น่ะเหมือนอะไรนะ
ทอมครูซ
ทอมครูซอันนี้ใครเป็นคนบอกให้ร้องทอมครูซ
มันเป็นเวอร์ชัน
เวอร์ชัน
หรือเอาเวอร์ชันอันใหม่ใช่ไหมจริงๆแล้วเวอร์ชันเดิมเนี่ย
ใหม่
คือแม้เอาไปเปรียบเทียบเทียมตัวตุ่นพี่น่ะเหมือนแพทบูน นักขวัญตาขวัญใจหรือขวัญตานี่แหละแต่แพทบูน คือสมัย
ใช่
แพทบูนเป็นนักร้องที่ดังมากของโลกเมื่อประมาณหกสิบกว่าปีที่แล้ว อืมซึ่งขนาดเวอร์ชั่นทอมครูซเนี่ย นั่นก็เป็นเป็นก็ถือว่าเก่าแล้วนะทอมครูซเนี่ยถือว่าเก่าแล้วแต่จริงๆแล้วเนื้อเดิมเขาชื่อเออเขาแพทบูนเพราะมันจะได้ลงกับตัวตุ่นเหมือนแพทบูน อ่านี่เป็นเกร็ดที่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเพลงหลักเอ้เพลง original เขาเป็นแบบนี้ สนุกเพลงนี้สนุกมากอ่ะให้คะแนนตัวเองกัน
เอ เจต้องเอแล้วแหละ
แต่
เอ
หนูเอา B แล้วกันค่ะ
ฮะ
เอา B เลย
เอา B นะ หมอ
เอา C ก็พอครับ
ฮะ
C บวกอะไรครับ
C บวกอืม ของเต้ยครูใหญ่ให้ A ครูไว้ให้ B ครูแดนให้ A ครู acting ให้ C บวก
เอ้า
ไม่รู้เหมือนกันเพราะคงแบบเฮ้ยเยอะเยอะหรือเปล่า
ยังไม่เยอะไปเหรอ
เอาเหรอ
ไม่รู้พี่แต่พี่ดีให้
น้อยไป
B บวก รวมแล้วได้ B บวกอืม
อุตส่าห์เล่นใหญ่นะ
หมอต้น หมอต้นครูใหญ่ให้ B บวก ครูไว้ให้ C ครูแดนให้ A แดน acting ให้ B บวก พี่ดีให้ B ได้ B บวก
เย่
อ่า คู่สุดท้าย
เป็นเพลงของสุนทรภรณ์ที่มีความสนุกสนานนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเต้นรำนะครับทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนานและคำร้องโดยครูศรีสวัสดิ์พิจิตรบรการครับเพลงเริงลีลา